ครับราชมงคลล้านนาของเรานะครับคิดว่าการกีฬานั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตของของทุกๆคนแล้วกันนะฮะถ้าเริ่มต้นจากวัยรุ่นของของนักศึกษาของเราและพร้อมที่จะพัฒนาตนเองมาเป็นผู้ใหญ่ในอีกไม่นานนักเนี่ย เขาเองก็จะต้องเตรียมตัวเขาก็จะต้องฝึกฝนเพิ่มเติมแล้วก็แบ่งเวลาบางส่วนซึ่งเรียนคร่ำเคร่งในชั้นเรียนแล้วเนี่ยมามาแบ่งเวลาให้ตนเองให้เหงื่อออกให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวให้จิตใจที่ มีความสดชื่นแจ่มใสอันนี้จึงเป็นสิ่งที่เราส่งเสริมเช่นการแข่งขันในช่วงเวลานี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็จะให้ได้นักกีฬาที่เล่นกีฬาได้เก่งเนี่ยได้มาแสดงออกก็เป็นสิ่งที่เราส่งเสริมอยู่ ในอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ย
ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
ก็จะเป็น
ให้กับการแสดงแปรอักษรด้วยนะครับจาก
ลักษณะของการ ตั้งชมรมภายในมหาวิทยาลัยเอง
โรงเรียนโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยนะครับ
ภายในวิทยาเขตเราต้องการสร้างคน หรือผู้จบการศึกษานอกจากทางสติทางความคิดทางความรู้ที่มีอยู่เอาไปใช้งาน
ครับอาจารย์ครับก็พิธีเปิดนะครับของเราในค่ำคืนนี้นะครับในวันนี้ก็เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
แต่สภาพร่างกายต้องมีความพร้อมด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติก็ยิ่งจะต้อง
เริ่มตั้งแต่นะครับ
มีความพร้อมในเรื่องร่างกายที่จะต้อง
เราทำในขั้นตอนต่างๆนะครับ จนสุดท้ายนะครับ
ต่อสู้กับงานต่างๆในอนาคตของเขาได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีของเรานะครับรอง
ค่ะและ
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่านักศึกษาที่มาแข่งเนี่ยเป็นนักกีฬา
อธิการบดีทุกเขตพื้นที่นะครับท่าน ผู้บริหารนะครับท่านผู้นำนักกีฬานะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับ
สมัครเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นสมัครเล่นนั้นเนี่ยเราก็จะ
สำหรับการเปิดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
ต้องต้องบอกว่า ไม่ได้จริงจังกับเรื่องของการเอาชนะหรือแพ้เป็นเป็นสาระหรือว่าเป็นสำคัญ
ครั้ง ครั้งที่ สามสิบสองซอมพอเกมเริ่มต้นอย่างเป็นทางการหลังจากวันนี้ไปก็จะมีการแข่ง
ถ้าแพ้ก็อย่าเสียใจก็เพราะว่าเรายังซ้อมน้อยไปก็ได้ แต่ถ้าชนะก็อย่าไปยิง
ทุกวัน
ทุกวันเลยนะครับเราได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับทุกท่านสามารถที่จะรับชม
ผยองมากนักให้อภัยซึ่งกันและกันระหว่าง กีฬาบางประเภทอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเนี่ย
ได้ที่สนามกีฬานะครับประเภทต่างๆชนิดต่างๆ
ก็อย่าได้อย่าได้ ไปติดใจนะครับก็ให้อภัยซึ่งกันและกันยิ้มแย้มแจ่มใสกันเรามาเล่น
สามารถที่จะดูตารางการแข่งขันนะคะได้ทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้
เราต้องการมีเพื่อนต่าง ต่างสถาน
ใช่
ด้วย
ที่
ครับเปิด
นะคะ
นะครับ
เว็บไซต์ของมทรล้านนาเลยแล้วเราจะมีแบนเนอร์ว่าซอพอเกตก็คลิกเข้ากันไปดูได้เลย
เราต้องการโชว์ให้คนดูได้รับรู้ว่า เราเป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬา
ค่ะ
นะครับ
อย่างที่บอกนะคะพิธีเปิดได้
แค่นั้นก็ได้ดีแล้วนะครับ ผมคิดว่าการลงทุนของมหาวิทยาลัย
เสร็จสิ้นลงแต่การกีฬาเพิ่งจะเริ่ม
เพื่อให้จัดกิจกรรมดังกล่าวเหล่า
เริ่ม
นะคะ
นี้เนี่ย
ต้นมิตรภาพในการ
จึงน่าจะเป็นสิ่งที่
ค่ะ
แข่งขันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
คุ้มค่าสำหรับ
ค่ะ
ฉะนั้น
ในชีวิตของการเป็นนักศึกษา
วันนี้ก็ขอทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับ
ทุกๆคนครับ และยิ่งผู้ที่มีโอกาสมาแข่งขันด้วยแล้ว
ค่ะ
ยิ่งได้เปรียบกว่าเพื่อนๆของเราหลายคน
สำหรับเราทั้งคู่นะครับผมอาจารย์คงศักดิ์ชื่อสืบนะ
เพราะนั้นจงใช้ข้อได้เปรียบ
และดิฉั
ครับ
วันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อย่าไปทำทำลาย
นอาจารย์กนกวรรณเวชกามาค่ะ
ครับก็ขอจบหน้าที่นะครับพิธีกรใน
ข้อได้เปรียบของตนเองครับ
เรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ยครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางนี่เรามีความพร้อมในอย่างยิ่งทั้งครูบาอาจารย์นักศึกษาเราก็มอบหมายนะครับให้กับนักศึกษาเราทุกคณะนะได้ร่วมกันทำกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นการเตรียม สนามนะเตรียมความพร้อมเรื่องนักกีฬาแล้วก็เตรียมการต้อนรับเตรียมการแสดงทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ใช้นักศึกษาของเราทั้งหมดนะครับ โดยจริงๆแล้วนักศึกษาเราเนี่ยมีความร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดีทำให้กิจกรรมในวันนี้เป็นภาพที่ได้ภาพที่น่าประทับใจนะครับก็ขอบคุณนักศึกษาคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับ